ค่ะสวัสดีพี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว วันนี้ก็ครึ้มไม่ค่อยร้อนเลย วันนี้มีแต่ผ้ารีดรีดไปแล้วนะเอาไปส่งหมดแล้ว มีซักอยู่เจ้าเดียว วันนี้ก็มีลมหน่อย ไม่ค่อยมีแดด ไม่รู้ว่ากลางวันจะร้อนหรือเปล่าเนี่ย วันนี้วันพุธแล้ว อีกสองวันก็จะสิ้นเดือนแล้ว พี่น้องไม่ค่อยร้อนหน่อยวันเนี้ยค่อยยังชั่ว อืมค่อยยังชั่วไม่ค่อยร้อนหน่อยค่ะ ค่ะพี่น้องค่อยยังชั่วหน่อยไม่ค่อยร้อน ไม่รู้บ่ายจะร้อนหรือเปล่า ค่ะสวัสดีพี่น้อง